สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LankhunJan Family นะคะ วันนี้นะคะตรงกับวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขึ้น เจ็ด ค่ำเดือน หก นะคะ ซึ่งเป็นวันดีนะคะ แล้วก็เป็นฤกษ์ดีนะคะ ที่เราเนี่ยจะได้ทำการตั้งศาลใหม่กันนะคะ เนื่องจากหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่จ๋าได้มีการอัปเดตเพื่อนๆไปนะคะ ว่าเราเนี่ยได้ตั้งศาลพระภูมิใหม่นะคะ วันนี้นะคะก็ได้ฤกษ์แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตั้งนะคะ ทำพิธีนะคะ เพื่อที่จะตั้งศาลพระภูมิใหม่กันนะคะ ตอนนี้ที่จะถ่ายให้เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นสำรับคาวหวานนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอ่าส่วนของผลไม้นะคะ ก็จะมีกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าว ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์หรือของนะคะที่อ่าเราจะนำมาทำพิธีนะคะ โดยตอนนี้ก็เตรียมสถานที่นะคะ เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมพิธีพร้อมๆกันนะคะ
นิ้วมันย้ายไม่ถนัด พอเทียนปักลงไปแล้วมันเลยแค่
ไปหาใหม่
แค่มาสักก้อนหนึ่ง
ว่างั้นแหละเอาลวดไหมอ่ะร้อยไอ้นี่ร้อยผ้าแดง
ช่วงระหว่างที่เรากำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะคะ ช่วงนี้ก็แดดเริ่มออกนะคะ
นี่ร่มมันเล็กอะดิ ร่มมันใหญ่เราขาตั้งมันเสียไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อวานนะคะมีฝนตกนะคะ ฝนตกรินๆนะคะ ก็เลยทำให้ทางเนี่ยค่อนข้างเละเลยนะคะ แต่คุณมิตรก็ได้นำเอาหินกรวดนะคะ มาโรยทางเอาไว้นะคะ สำหรับพอที่จะเดินได้เดินยกของได้ไม่ให้ดินเนี่ยติดรองเท้านะคะ ก็เฉอะแฉะพอสมควรเลยนะคะ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการทำพิธีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอผู้ที่จะมาทำพิธีให้เราอยู่นะคะ โดยในถาดนะคะที่เพื่อนๆเห็นก็จะมีเป็นพานขันห้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นถาดของหมากพลูนะคะ มีทั้งหมดสี่ถาดนะคะ พานขันห้าก็จะมีอ่าในส่วนของมีไข่ธูปเทียนนะคะ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นนะคะ และณส่วนทางด้านบนตอนนี้นะคะ คุณจันนะคะ เขาก็กำลังจัดเตรียม อุปกรณ์นะคะ กระถางธูปนะคะ แจกันนะคะ ดอกไม้นะคะ ขึ้นไปไว้ด้านบนศาลเจ้าที่แล้วก็ศาลพระภูมินะคะ แล้วก็มีผู้ช่วยของผู้ทำพิธีเนี่ยได้กำลังนำสายสิญจน์มาพันรอบศาลพระภูมิแล้วก็ศาลเจ้าที่อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆนะคะได้ดู กันไปพลางๆก่อนนะคะ ช่วงระหว่างที่รอคนทำพิธีมานะคะ ตอนนี้นะคะผู้ที่ทำพิธีให้เราเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะต่อจากนี้จ๋าก็จะให้เพื่อนๆดูการทำพิธีไปยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ
มิดมิดเอาห่มออกสิมิด
ฮะ
มาเอาห่มออกสิ
เอาร่มออกก่อนเอาร่มออกก่อน
ตรงกลางเกินแล้ว
มันบัง
คิดว่าน้ำนี่ขึ้นสบายนี่
เอาน้ำเปล่ามาเปล่า
เอาแก้วเอาแก้วมานะเอาแก้วแก้วไป เอาเอาแก้วมาลูก
แก้วใสเหรอ
เออแก้วใส
สาธุสาธุผู้ช่วยนะช่วยกันเอาเพียงแค่ไหนยาพยาพยาล่างพ่อมันให้มันดาบมาแวงพามาสายายสามารถก้าวมีดีมีมงคลเป็นสุขภาสุหะสุขโรสุนตภะเตริสีตะเกนมีสกุลเดชาใจ
แม่มี
แดงทุกสีสองรักษาน้องมีเธอแก้พระเวทแสงผมมีสุขคนสุของก็ฟ้า บ่ดึงก็มาเป็นตาดึงออกไปไม่เป็นทีปีแต่เก้าแต่ไม่ ได้ขึ้นขับขับแคบแก้วมาสิบเจ้านายแก้ผู้ข้าเต เป็นนิยายโหหลวงบอกว่าก็สิบมีทุกสารทิศในใต้ประเทศคนกับที่ว่าผู้คน ก็ตา ก็ได้ได้เป็นเวลาเป็นมงคลให้กับ กับสมผู้ตั้งใจและผู้ที่ข้าไปเป็นอีกคน สาธุสาธุผู้เสียเยซูของพระพระตะเกียกันทั้งหลายดาหันหักยาบ้านมั่งคงมันหาพันดาเวียนตามมาสายยายในหักเครื่องมือที่นี้มันคนเลยนะครับพระสิงห์โทรมกุตำนานตะคือพระสิริคุณ มูสกุลโอตาสสิกแดงพระสิกของ สาพี่น้องมาไทยมาเสียเขาได้มาเสียข้ากันสุขุสุของก็พาเต ก็เล่นเจ้ามาเพื่อข้าดูโอกาสไม่ไปที่ที่ไปเก้าแต่น้า ได้ขึ้นกันกับแค่เป็นแก้ทำเป็นกำลังเจ้านายแก่ผู้พาเพลิน คือวิญญาณโหหลวงบอกเราก็ ตุกจาระทิศที่ข้าของเราตรงตัวผู้เรามีบททำให้ก็ ตอนนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลมันเป็นการครับ รับส่งเทศตั้งสร้างพระภูมิเจ้าก็เป็น ภูมิเจ้าที่เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไปด้วย
กระโถนนี่แหละ
เนี่ย
กระโถนไม่ได้มาเลย
กระโถน ฮะ
กระโถนเมื่อได้มาแล้ว
ยังก็
กระโถน
เออ มีกระโถน อะไรมาใส่
เป็นอย่าง
ถ้วยอย่างนั้นน้อยก็ได้
ตามเก่าๆเอาเอาใส่เอา
ถาม
ถุงใส่มา
เออ
หุ้มถุงมา
แบบนี้ก็ได้นะ
เออขันนี้ก็หุ้มถุง
น้ำมือ
ผมมี
เนี่ย
อันนี้ลูกใหญ่กว่าปะ
ดีข้าพเจ้า วัน ว่าอยู่ไปเรียนเขาก็จะเก่งอยู่ วันนี้ทุกทุกอย่าง ของก่อนนี้ก็
ครับ
แม่ไม่เห็น
ตอนนี้นะคะผู้ทำพิธีเนี่ยก็ได้มาทำพิธีการนะคะ ถอนศาลเก่านะคะ เพื่อที่จะไปตั้งศาลใหม่นะคะ และหลังจากที่ทำพิธีเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ คุณมิตรก็จะมานำเอาของเอาตุ๊กตานะคะ ออกจากศาลนะคะ พอเป็นพิธีนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเราเนี่ยได้ทำการถอนศาลนี้ออกแล้วนะคะ
เอาออกไว้ก่อนที เรียบร้อย จ๋าเรียกแม่มาที่ลูก
ในการตั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่นะคะ ศาลพระภูมิก็จะมีองค์พระชัยมงคลนะคะ มีคุณตาคุณยายนะคะ และยังมีตุ๊กตาในศาลหรือที่เราเรียกว่าบริวารที่อยู่ในศาลนั่นเองนะคะ เมื่อเวลาที่เราเห็นตุ๊กตาที่อยู่ในศาลชำรุดหรือแตกหักนะคะ เราควรจะซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะคะ หรือไม่ก็ควรเปลี่ยนใหม่ทุกปีนะคะ โดยภายในนะคะ ภายในศาลเนี่ยก็จะมีตุ๊กตานะคะ มีตุ๊กตานางรำนะคะ มีช้าง มีม้านะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนบริวารของท่านนะคะ เวลาที่เราจะจัดถวายของให้ท่านนะคะ เราก็จะทำการบอกกล่าวนะคะ เพื่อที่จะให้บริวารของท่านเนี่ยได้เป็นคนถวายให้นะคะ และท่านเนี่ยก็จะได้มีบริวารไว้เรียกใช้สอยนะคะ ไม่ขาดมือ ยิ่งเราถวายบริวารให้ท่านมากๆนะคะ หรือถวายบริวารที่สวยๆงามๆให้ท่านนะคะ ท่านก็จะมีความพอพระทัย แล้วก็จะประทานโชคลาภมาให้เจ้าของอย่างมากมายนะคะ ทำมาค้าขึ้นมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในธุรกิจการงานที่ทำอยู่นะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อของคนทั่วไปนะคะ เมื่อเรานำตุ๊กตาใหม่มาถวายแทนของเก่าเนี่ย ท่านก็จะให้บริวารของท่านเนี่ยเข้าสิงสถิตอยู่ในตุ๊กตาที่นำมาเปลี่ยนใหม่นะคะ จะได้เป็นการสะดวกในการเรียกใช้สอยนะคะ ตามที่ท่านเนี่ยต้องการปรารถนานะคะ ส่วนช้างม้าที่เราจัดถวายให้ท่านเนี่ย ก็เพื่อที่ท่านจะได้ไว้ใช้เดินทางนะคะ ไปในที่ต่างๆได้อย่างไม่ลำบาก ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาบริวาร คนสวยงาม นะตุ๊กตานางรำช้างม้าที่เราได้จัดถวายให้ท่านนั้นนะคะ ทุกอย่างต้องนำไปให้อาจารย์ผู้ที่มีความรู้เรื่องของพิธีกรรมทำการเบิกเนตรให้ตุ๊กตาและบริวารนะคะ การที่เราไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยเนี่ย ก่อนที่เราจะนำไปเปลี่ยนให้ศาลใหม่เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยซื้อตุ๊กตามาจากร้านแล้วก็นำตุ๊กตาขึ้นไปเปลี่ยนและนำของเก่าออกจากศาลนำไปทิ้งนะคะ มันไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะคะ เหมือนเป็นการลบหลู่ดูถูกท่านนะคะ เพราะท่านจะไม่สามารถที่จะให้บริวารของท่านเนี่ยเข้ามาสิงสถิตในตุ๊กตาตัวใหม่ได้นะคะ เพราะตุ๊กตาที่นำมาเป็นบริวารใหม่ของท่านเนี่ยไม่ได้ทำการเบิกเนตรมานะคะ ทำให้บริวารของท่านเนี่ยเข้าไปสิงสถิตอยู่ในตุ๊กตานั้นนะคะ ก็จะไม่ได้ยินเสียง จะไม่ได้มองเห็นหรือไม่สามารถที่จะพูดได้ เหมือนเป็นคนพิการหูหนวกตาบอดเป็นใบ้นะคะ เพราะว่าตุ๊กตาที่เข้าไปสิงสถิตอยู่นั้นไม่ได้ทำการเบิกเนตรมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราการที่จะเปลี่ยนตุ๊กตาใหม่ให้ท่านนะคะ ควรที่จะมีผู้ที่ รู้นะคะ เกี่ยวกับการทำพิธีนะคะ มาทำการเบิกเนตรตุ๊กตาให้นั่นเองนะคะ พระภูมิท่านเป็นเทพที่ท่านยังต้องการความเคารพการให้เกียรติท่านนะคะ ทำอะไรก็ควรจะบอกกล่าวท่านก่อนนะคะ ถ้าท่านไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบนะคะ ต่อบ้านต่อครอบครัวหรือต่อกิจการของเราได้นะคะ ซึ่งก็เป็นการเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นความเชื่อนะคะว่า อ่า แล้วแต่บุคคลนะคะว่าการที่เราทำอะไรนะคะ ก็ควรจะบอกกล่าวท่านนะคะ เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลในสิ่งนั้นๆนะคะ ศาลพระภูมินะคะ ก็จะมีเทพนะคะ ที่ชื่อว่าพระชัยมงคลนะคะ ส่วนเจ้าที่นะคะ ก็จะมี อ่า ท่านณบุญมี ณมีบุญมานะคะ ในการถวายของนะคะ ให้กับท่านเนี่ย เราควรเรียกบริวารของท่านนะคะ มาเพื่อที่จะเป็นคนเนี่ยนำของที่เราถวายเนี่ยถวายให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยบริวารของท่านนะคะ ก็จะชื่อว่าคุณพรทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นบริวารที่ท่านโปรดนะคะ เวลาที่เราจะนำของมาถวายให้ท่านเนี่ย เราก็จะเอ่ยชื่อคุณพรทิพย์นะคะ เพื่อที่จะให้คุณพรทิพย์เนี่ยนำของที่เรามาถวายเนี่ยถวายให้ท่านอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนในตอนนี้นะคะ เรากำลังจะ มาทำการบอกกล่าวพระแม่ธรณีนะคะ เพื่อที่จะ ตั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ของเราในวันนี้นะคะ ทำการบอกกล่าวท่านก่อนนะคะว่าเราเนี่ยได้เข้ามาอาศัยในที่ของท่านนะคะ ขอให้ท่านเนี่ยช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเราแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ เวลาที่เราจะทำอะไรเราควรจะบอกกล่าวท่านก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ จากที่ผู้ทำพิธีเนี่ยท่านได้บอกมานะคะว่าพระแม่ธรณีถือว่าเป็นท่านเทพที่ ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เป็นเทพที่ยิ่งใหญ่กว่าพระแม่คงคานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีที่ดินมี เราได้เข้ามาอาศัยในที่ของท่านนะคะ เราก็ควรที่จะบอกกล่าวท่านก่อนนะคะ
จุดที่ไปเลย เจ้าที่กี่ดอกก็จุดที่นั่นที่เคยเยี่ยง
ที่ไอ้นู่นเก้า
ในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการจุดธูปนะคะ เพื่อที่จะถวายสำรับข้าวนะคะ สำรับข้าวหวานนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ผลไม้นะคะ ทางด้านของพระภูมินะคะ ก็จะมีสำรับข้าวหวานนะคะ มีหมูนะคะ มีกล้วยสองหวีนะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าวสองลูกนะคะ แล้วก็จะเป็นสำรับของผลไม้นะคะ ห้าอย่างนะคะ มีดอกไม้ มีพวงมาลัยนะคะ ส่วนทางด้านของเจ้าที่นะคะ ก็จะมีสำรับข้าวหวานเช่นกันนะคะ มีถาดผลไม้นะคะ ห้าอย่างนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยแล้วก็มะพร้าวนะคะ เหมือนกันนะคะ แต่จะมีเพิ่มมาก็คือจะมี เหล้านะคะ จะเป็นเหล้าสีหรือเหล้าขาวก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีไก่หนึ่งตัวนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาของด้านด้านเจ้าที่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะถวายของให้กับ พระภูมิแล้วก็เจ้าที่นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการทำพิธีนะคะ แล้วก็จะเป็นการพูดบอกกล่าวแนะนำนะคะ ของจากผู้ที่นำทำพิธีในการตั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆไปรับชมแล้วก็รับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมและการรับฟังนะคะ
ลง
ก็ได้
จะมีสุข
ว่าเรื่องคนมา
นะกายะ
ที่ แก้ว
มา
แก้วแก้
มาต้องมีบุญมีตะโกบันคาลีตะโกตะวันตกเขาจะ
มหาสัพพะเจ้านาแก้วเจ้า ที่ เป็นที่ยากที่เดินเข้าเข้าทิศ
ปักรักษาลีที่หนึ่งตอนที่ยัง
ทิศสามทิศเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกเพื่อพระองค์ธรรมกาย
มงคล จงมาลงกระดาษก่อน องค์ที่ดีองค์
และที่จะได้ดูแลพระบิดาเป็นคน
องค์ตีไม่ต้องมา ไปจากที่ ท่านวัน
เคย
ที่เจ้าที่เจ้าทางนับบุญมีนับมีบุญมาขอให้
ใจ ใจให้สร้างสาร
ตาม
พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของทุกคน
ที่ปัจจุบันโหยใจยะ เองที่ตา
ในครอบครัวของนายยุทธ
ใจยามโอ้ย
ครอบครัว ตั้งไว้ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ที่ใจโศกให้โรคให้ภัยให้ที่ได้ เป็นมาในที่ที่ที่เกิดในสุขความเจริญในทุกสิ่งทุกอย่าง คิด มุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเป็นความมุ่งมั่นปรารถนาสมทุกประการเป็นตัวเลย
ต้องเลี้ยงกันนะ เลี้ยงแม่นางธรณีก่อนนะ
ครับ
ก่อนจะมาเลี้ยง
แบบนั้น
พอต่อไปนี้คือก็เลี้ยงแม่แม่ธรณีก่อน
ต้องเลี้ยงแม่นางธรณีก่อนแม่นางแม่นางธรณีนี่ย้ายที่สุดแล้วขออาศัยทำมาหากินอยู่ที่เขา
เออต้องต้องต้องเลี้ยง ต้องต้องเลี้ยงเขาก็ เขา
อ๋อ
ทุกที่
ถึงมาเลี้ยงทางนี้
ครับ
ย้ายก็เขาเลยแม่นางธรณี
ครับทำเหมือนเหมือนนั้นเลย
เจ้าที่เจ้าทางต้องอาศัยเขาอยู่
เออแม่ครับแบบนั้น
ครับ
แต่ไม่ได้เลี้ยงก่อน
นั่นแหละมันไม่ยากภาษาเลี้ยงเขา
ครับ
เลี้ยงแม่นางธรณี
ที่ทุ่งก็คือกัน
อ๋อ
อ๋อ
แต่ปล่อยกุ้งปล่อยอย่างก็คือการเลี้ยงก้อนแล้วพออาศัย
ที่ทุ่งก็คือเลี้ยงก่อนนะ ก็จะเลี้ยงเจ้าที่
สายสที่เขาทำมาหากินแม่นางธรณีง่ายง่ายสุดแล้ว
ครับ
ที่มึงยุ่งมือก็ใส่เขายุ่งมือเนี่ย
ครับ
ตั้งอธิษฐานเลี้ยงก็ต้องเอิญชัยมงคลนะ
ครับ
จดดิ
เออแต่จดจด
จ้ะ
พระภูมิเขียนพระภูมิก็แล้วก็ ซื้อชัยมงคล
คุณธรรมมโหรีนะต้องนาให้ต้องนา
อืม
จะบุงเจ้าหนอง ปกปักรักษาอยู่ แล้วต้องเอ่ยถูกซื้อนะว่าถูกซื้อพระสมานะแต่บ่จ้อยด้วยนะ
เขียนยัง
เจอกันพระไอ้ที่บ่อพวกเจ้าที่วางไหน
ธรรมมโหรี
ธรรมโหรี
ธรรมมโหรี
ที่บอกเขียนที่บอกไว้
นั่นแหละเจ้าที่เจ้าท่า
แล้วเจ้าที่ที่บ้าน
มีซื้อนะ
เจ้าที่นี่อ๋อเจ้าที่ที่บ้านนี่เราจะเอ่ยเจ้าที่ที่บ้าน
จดจดนะ
ยามงคล
โอเค
แต่เจ้าที่ก็เขียนว่าณบุญมีณมีบุญมา
เจ้าที่ยัง
เออ เขียนซื้อก่อน
เขียนซื้อไว้แล้วก็เอิ้นซื้อเขา
วางไหนวางไหม
ณบุญมีณมีบุญมา
นะบางที
ณ
นะบุญมี
บุญมี
ณมีบุญมา
นะ
ณบุญมีณ
เออ
มีบุญมา
เออนะมีบุญมา
เออ เจ้าที่
ณ
มีเจ้าที่ตั้งไว้ให้
มี
ชัยมงคลเขียนแล้วบ้างพระภูมิ
เออพระภูมิข้างบนเจ้าที่ว่าง
แล้วพอนั้นเสร็จแล้วก็ให้
ให้คุณพรทิพย์
ให้ให้ให้พรทิพย์
แล้วแล้วเขียนคุณพรทิพย์
พรทิพย์ถวายนะ งั้นจะถึงมือ พอนั้นเสร็จให้พรพรทิพย์แล้วถวายลูกศิษย์แก
เขียนคุณคุณคุณพรทิพย์ก็
คุณพรทิพย์อ่าคุณพรทิพย์
อย่าลืม
พรทิพย์ก็ได้พรทิพย์ก็ได้ได้สองอย่าง
อ่า
นั่นเป็นคนถวายเป็นลูกศิษย์ของเขา
เป็นลูกศิษย์
ถึงมือหมด
เนี่ยจัดของเสร็จแล้วก็
บอกเสร็จแล้วก็
บอกบอกให้คุณพรทิพย์เนี่ยซอยถวายอีกตอนหนึ่ง
เป็นคนถวาย
อ๋อ
อ๋อ
ครั้งสุดท้าย
เขาจะรับเขาจะรับ
เขาจะรับลูกศิษย์เขา
จัดของให้เรียบร้อยไปเลยแล้วก็ จุดธูปแล้วก็บอก
แล้วเฮ็ดดีมันจะได้ดีเฮ็ดหยังมันจะได้ดีทุกอย่าง
บอกคุณพรทิพย์ถวายอีกตอน
ผมมาปกปักรักษา เจ็บว่าใครมีหยังก็ได้ดีก็เลี้ยงเขาบ่ได้ดีก็บ่ต้องเลี้ยงแล้วแต่มึงจะเลี้ยงเขา เขาบ่บังคับกินหรอก
แม่ธรณีก็
ก็เออแม่นางธรณี
มีมากภูข้าว
เออน่าทำแบบนั้น
นั่นแหละ มีเขาอย่างนั้นน่ะ
อ๋อแบบนั้นนะ
เขายำน้ำตาลแล้วก็ ปลาแล้วก็มีมวลยาแค่นั้นน่ะเขากินไม่ยากหรอก บางคนเฮ็ดยัง
แล้วก็น้ำแก้วนึง
บางคนยังเฮ็ดลืมหมดอ่ะ
เออนะ
มาขอเขาก้อนเฮ็ดถึงก็ปล่อยลงปล่อยลง มันได้พอสมควร
ของพวกซอยอย่างจะเรียกอีกอะเรียกให้เขา
มันไม่ยากภาษาก้อนจะปล่อยก็เลี้ยงก้อน
ของไม่ยากเลยเขาแค่ขี้เกียจก็แล้วกัน
ขอปล่อยขอเลี้ยงที่เขา เขาก็ช่วยเขาดูแล บางคนว่าง่ายง่ายเขาว่าเอาเลยเอาเลยว่าสนใจ
แล้ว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 ที่บอกอะต้องว่าณบนมีนะบ่
ก็ บ่ต้องว่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง
บ่ต้อง
คุณจะเจ้าชื่อคนละ
เอาเอาเอาซื้อคนละ
อันนี้ของที่บ้านอันนี้ของ
ชื่อกันนู้นนู้นชื่อนู้นของ
นะเออ
ที่บ้าน
ทำมโหฬารอย่างเดียว
อันนี้ของบ้านนู้นของบ่อ
เออ
อันนู้นของบ่อ
มันจะทุ่งเยอะบอก
คนละที่ ตลาดอีกที่นะ
ต้องบอกแม่ธรณีก่อนบ่
บอกก่อนก่อนกับมึงมึงเห็นอย่างก็แล้วแต่บอกก่อนปล่อยกุ้งได้บอกก็ยิ่งดี
คือว่าที่ที่บ้านเนี่ย
ถึงทุกที่
ใช่เหมือนกัน
เออที่บ้านก็คือกัน
เหมือนกัน
ต้องเรียกแม่นางธรณีก้อนเขาย่อยสุด
เอา เอาไฟเขาอยู่ตรงเบอร์
เมื่อเนื้อใสอยู่หมดอ่ะ บางคนนั้นลืมหมดเลยเหยียบย่ำเขาก็คือว่าปีเขาก็ต้องขอโทษ แม่น้ำคงคายังน้อยก็แม่นางธรณีเลย ที่มันแคบกันแม่นางธรณีคุมหมดอ่ะ
ส่วนมากเขาจะถวายวันพระวันพระสิบห้าคำแต่แปดคำเขาไปถวายไปถวายแค่สิบห้าคำ
ก็แล้วแต่แล้วแต่มึงนับถือถวายตอนใดก็เอาถวายเป็นน้ำทุกน้ำชาเขาได้หมด
เออ เออ
น้ำจะให้ขาดนะ
เออ
น้ำ
น้ำก็พยายามอยู่
เบิ่งเบิ่งตลอดเลยอย่าอย่าให้ขาด
พระภูมินี่เขาบ่มีเหล่าบ่มีไก่บ่มีอย่างนะ
อ๋อ
เจ้าของที่ แต่เจ้าที่ทั้งมีไก่มีทั้งเหล่า
แต่ส่วนมากเขาจะถวายน้ำถวายผลไม้ ถวายมาลัย
ถวาย เฮ็ดดี
แล้วก็มากพลู
เฮ็ดดีก็ได้ดีนั่นแหละ
เออ แต่แต่แต่ข้าวเข้าไปหาเลี้ยงอะนะแต่ถวายแต่ถวายเป็นพวกผลไม้
คนบ่เฮ็ด
อืม
แต่ข้าวก็
ก็แล้วแต่ที่บางคนเลี้ยงมันต้องคือกันแต่ละคน
เออแต่ข้าวเขาก็เลี้ยงเวลามีงานหรืออย่างเงี้ย
นั่นบอกเขาบอกเราก็สิ
นะหาข้าวเลี้ยง หมดหมด
เขามาปกปักรักษามึงนั่นน่ะไม่แม่นว่าเขามามานั่นมึงเฮ็ดเขาดีก็ดีถ้าเฮ็ดบ่ดีก็ยังมึงนั่นแหละ
เออ
กินบ่ดีมันก็ว่าบ่อร่อยก็คือกันนั่นแหละ ของกินบ่ดี นี่ก็ว่าเขาได้มาปกปักรักษาแล้ว เฮ็ดดีก็ได้ดีก็เฮาล่ะ เนี่ยมึงเฮ็ดได้ถูกหลักแล้ว บางคนนี่ปลูกบ้านก้อนค่อยมาตั้ง ธรรมดาเขาต้องตั้งก้อน
แล้วแล้วแล้วที่เก่าค่อยอะค่อยต้องห่อนิ้วเลย
เจ้าที่
ถอนไปแล้วไง
อ๋อห่อแล้วอ่ะ
ถอนแล้ว
เดี๋ยวเราก็ยึดแล้วนั้นอย่างเดียวอาจารย์ถอนให้แล้ว
นั่นนะมาเอานั่นน่ะนั่นเอาไปเรียบร้อยหมดแล้วถอนแล้วเชิญมาขึ้นหลังนี้แล้ว
เออ งั้นค่อยยกยกออกได้
หลังนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว
ยกออกได้เลย
นะ
เอายกไปได้เลยไม่ต้องเอาเลยนะ
เออ
เอาไปได้ก็เอาไปเถอะ
เออ ค่อยยก
เอาคือว่าของเก่าเขาบอกแล้วของไม่หมด
ไป เออค่อยเอาไม้หมดเลยของเก่าไปแล้ว
ของเก่าไม่ต้องเอา เอามันก็เหลือมันก็ติดนั่นกันอยู่นั่น ที่เก่าๆทิ้งให้หมดของไม่ไหม้แล้ว
เขาก็ว่าทีนี้ว่าว่ามาตั้งเขาผูกเรียบร้อยก่อนบ้านเอาไว้ตั้งที่ร่างกันได้วะเอาภูมิไว้ก่อน
นั่นน่ะมันตั้งถูกหลักแล้วธรรมดาเขาต้องตั้งก่อน
เออ
บ้านก็สะให้ค่อยๆเฮ็ด
เออ
บ่ต้องรีบร้อน
เออบ้านเอาให้ที่ดินมันแน่นๆหน่อยก่อน
มึง มึงว่าวัดวามึงว่าทอดใดเขาสร้างมึงยิงกับหมู่บ้านมึงเนอะเขาต้องตั้งก่อน
เออ ค่อยก็ว่าเอาพระภูมิไว้ก่อนวะ
บางคนบ่ตั้งคนบ่ตั้งก้อนเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยมันก็อย่างนั้น อยู่ได้มันก็
รักษาขอให้เขาไม่ทุกข์บ้านให้ด้วยเลยดีเจขอให้เจ็บไม่ไข้ขอให้เจ็บเป็นเงินเรื่องที่รักษารักษาของเรา แล้วมี เออหัวเรา ที่เราจะมีสังขารของ ไอ้ทำ
โอ้ วานวานรอบ
วันรอบสิ
วานรอบเก้าบาทรอบเดียว
วานเราข้างล่างนี้บริวารข้างบนนะ
เออวันรอบ
วางล่างในวันขึ้นเครื่อง
เอาวานฟันอันนี้เอาวานฟันแบบ
วางเขาล่าง
คนนาค
พ่อเปย์ก็อย่าเหรียญบาทไปให้หมดไปจะได้หลายเหรียญเอาเอา
คนนาค
เอาเหรียญบาทไปแป๊บเดียวเหรียญมัน
เห็นไหม
เท่าไหร่
เดินว่านมาเลย
ห้าบาทเนื้อ
เออ
ไม่มี
ติดหมด
ห้าบาท
ไม่พอ
เดิน
ไม่
มีสามบ้าน
ว่านมาเลย
พ่อไปเอาเหรียญห้ามาไงมันก็เลยน้อยเหรียญไง
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ หรือคลิปนี้เนี่ยเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะให้กับช่อง LankhunJan Family ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ